ดีครับผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่เกม The Strongest Battlegrounds กันอีกแล้วนะครับผม และในวันนี้เนี่ยผมก็ว่าจะมารีวิวกาโร่ร่างมารนะครับไอ้เชี่ยร่างสุดเท่นะฮะไอ้เชยจริงๆผมอยากเล่นตั้งแต่ตอนแรกที่มันมานะแต่ว่าตอนแรก skill มันยังน้อยไปนิดนึงนะก็เลยยังไม่ได้มาทำนะครับผมบุลินตอนนี้เขาก็อัปเดตมาใหม่แล้วนะฮะเป็นอัปเดต skill สี่เพิ่มเข้ามาใหม่นะแล้วก็เพิ่มโหมดเข้ามาด้วยนะครับแต่ว่าโหมดเนี่ยยังไม่มี skill นะครับแล้วก็ยังไม่ได้มีแอนิเมชันแปลงร่างด้วยแหละคือต้องรอเขาอัปเดตมาอีกรอบนึงก่อนนะครับไม่เป็นไรนะเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวแค่ร่างต้นร่างเดียวนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวค่อยกลับมารีวิวอีกครั้งตอนที่เขาเอาโหมดเข้ามานะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็น่าจะเล่นตัวละครตัวนี้เก่งแล้วนะฮะเพราะเกมนี้เนี่ยก่อนจะอัปเดตทีดึงมันนานพอสมควรเลยนะครับเอออ่ะโอเคมา ตัวละครกาโร่ร่างมารเนี่ยถ้าจำไม่ผิดมันเป็นตัวละครฟรีนะครับไม่ได้เป็นตัวละครเสียตังค์นะถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับส่วนต่อมาเนี่ยจะเป็น เอ็ม วัน นะครับอ่ะ เอ็ม วัน ของกาโร่ร่างมารนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอ็ม วัน ของกาโร่ร่างมารเนี่ยมันก็เหมือนกับ เอ็ม วัน ของกาโร่ร่างปกติเลยนะครับแค่ว่าเปลี่ยนเอฟเฟกต์จากสีฟ้าเนี่ยให้เป็นสีแดงแทนนะครับ อืม damage ก็เท่ากับกาโร่ร่างปกติเลยนะครับกาโร่ร่างมารเนี่ยตอนนี้ยังไม่มี passive อะไรเลยนะครับเพราะงั้นเรามาดู skill ปกติของกาโร่ร่างมารกันต่อดีกว่านะครับมาอ่ะ skill ที่หนึ่งนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยผมบอกก่อนเลยแล้วกันว่ามันเป็น skill ที่สามารถกดใช้ได้เรื่อยๆนะครับคือถ้าเกิดว่าเราเตะโดนครั้งแรกเนี่ยเราสามารถกดย้ำๆเพื่อให้มันเตะครั้งที่สองแล้วก็เตะครั้งที่สามได้นะครับอันเนี้ยดูนะ เตะ ปึ๊บแล้วก็ปึ๊บอย่างนี้ได้นะครับผมถ้าเกิดว่ามันโดนเนี่ยมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback นะฮะเนี่ยกดหนึ่งแล้วก็กดหนึ่งอีกรอบนะครับแล้วก็กดหนึ่งอีกรอบนะครับเนี่ยถ้าเกิดมันโดนทั้งสองฮิตเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยติด knockback นะครับท่านี้เนี่ย damage ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับบล็อกไม่ได้นะแล้วก็มีแอนิเมชันปิดฉากด้วยนะครับส่วนต่อมาจะเป็น skill ปิดฉากนะฮะมา ปึ๊บ นี่ skill ปิดฉากก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับมันเป็นแบบที่คุณเห็นไปตะกี้นั่นแหละเดี๋ยวใช้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ เออประมาณนี้แหละต่อยตัวแตกนะครับท่าปิดฉากของ skill หนึ่งนะอ่ะต่อมาจะเป็น skill ที่สองนะครับ skill ที่สองเนี่ยกดแล้วมันก็จะเป็นการวิ่งเข้าไปจับคู่ต่อสู้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันจับโดนเนี่ยมันก็จะทำแอนิเมชันอย่างนี้นะครับผมเป็นการจับทุ่มทุ่มทุ่มนะท่านี้เนี่ย damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแรงมากแต่ว่า skill มันบล็อกได้นะครับ แล้วก็มันต่อ combo ไม่ได้ด้วยนะครับคือท่านี้มันซ้ำยากมากเลยนะผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมคิดไปเองหรือเปล่านะผมน่าจะคิดไปเองมากกว่านะไม่รู้อ่ะแต่ว่า skill สองเนี่ยยังไม่มีแอนิเมชันปิดฉากนะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สามนะครับ skill ที่สามเนี่ยใช้ได้สองแบบนะแบบแรกเนี่ยจะเป็นการกด skill สามเฉยๆเลยนะครับ การกด skill สามเฉยๆเนี่ยมันจะเป็นการเตะหน้าคู่ต่อสู้นะครับซึ่งถ้าเกิดว่ามันเตะโดนเนี่ยมันก็จะทำให้คู่ต่อสู้ติด knockback นะครับผมซึ่งท่านี้มัน knockback มี stun นะเราสามารถต่อยต่อได้นะครับถ้าเกิดว่าเรา dash ไปต่อยต่อทันนะนะแล้วก็ damage skill สามแบบแรกเนี่ยมันแค่ เก้าเปอร์เซ็นต์เองนะครับคือเบามากนะแต่มันต่อ combo ได้นั่นแหละท่าสามแบบแรกเนี่ยไม่มีแอนิเมชันปิดฉากนะครับไม่มีนะต่อมาจะเป็น skill สามแบบที่สองนะครับวิธีการใช้งาน skill สามแบบที่สองเนี่ยง่ายๆเลยคือให้เรากดกระโดดแล้วก็กด skill สามนะครับ เนี่ยกดกระโดดกดสามนะครับ skill สามแบบที่สองเนี่ยมันจะเป็นการต่อย uppercut คู่ต่อสู้นะฮะแล้วก็จะทำการจับคู่ต่อสู้อีกฮิตหนึ่งด้วยนะครับเนี่ยต่อยปุ๊บแล้วก็จับอีกฮิตหนึ่งนะครับจากนั้นก็จะเหวี่ยง down slam อย่างที่เห็นเลยนะฮะท่าสามแบบที่สองเนี่ย damage ประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ไอ้ท่าเนี้ยมันบล็อกได้รวมถึงบล็อกไม่ได้ด้วยนะครับคือไอ้ฮิตที่เราต่อยงัดขึ้นเนี่ยบล็อกได้นะครับส่วนฮิตจับเนี่ยบล็อกไม่ได้นะฮะเนี่ยดูนะ ปึ๊บปั๊บเนี่ยป่ะฮิตต่อยงัดขึ้นเนี่ยบล็อกได้นะครับฮิตจับเนี่ยบล็อกไม่ได้นะครับ skill สามแบบที่สองเนี่ยไม่มีแอนิเมชันปิดฉากนะครับต่อมาจะเป็น skill ที่สี่นะครับ skill สุดท้ายแล้วก็เป็น skill ใหม่ด้วยนะครับ skill ที่สี่เนี่ยกดแล้วมันก็จะเป็นการใช้เอ่อเศษเสื้อผ้าของเราหรือเปล่าวะผมไม่รู้มันคืออะไรอ่ะเป็นการใช้ผ้าแล้วกันนะเออเป็นการใช้ผ้าเนี่ยจับคู่ต่อสู้นะครับแล้วก็จะจับ down slam อีกรอบหนึ่งนะครับ skill สี่เนี่ย damage ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับก็ถือว่าแรงนะแล้วก็ท่านี้เนี่ยมันบล็อกได้นะครับไม่มีแอนิเมชันปิดฉากนะครับอ่ะ skill ร่างปกติทั้งหมดของกาโร่ร่างมารก็ประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็น awake นะ ปึ๊บ awake ของกาโร่ร่างมารเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีนะครับอย่างที่บอกไปเลยแต่ว่า awake ของเขาเนี่ยเวลาเรากดเปิดปั๊บเลือดของเราเนี่ยมันจะรีจนเต็มนะครับแล้วก็ skill ของเราเนี่ยจะรี cooldown ด้วยนะฮะคือเอาง่ายๆถ้าเกิดว่าคุณมีโหมดแล้วต่อยได้เนี่ยคุณการันตี one shot แน่นอนครับก็นั่นแหละกาโร่ร่างมารตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับต่อไปจะเป็น rank นะซึ่งผมบอกไปก่อนเลยแล้วกันว่าตอนที่ผมเล่น rank เนี่ยผมค่อนข้างจะวืดนะครับผมเอาเป็นว่ามันจะวืดยังไงพวกคุณก็ไปดูเอาเองแล้วกันนะครับ อ่า The Strongest ที่น่าคิดถึง โอ้โหไม่ได้เล่นโคตรนานเลยไม่รู้ว่าผมจะไหวหรือเปล่านะครับอันนี้คือเลิกเล่นไปประมาณเดือนกว่าๆเลยนะไม่นับไอคลิปที่ผมไปเล่นในเซิร์ฟปกติมานะคือนั่นนะผมมาเล่นแค่ครั้งเดียวแล้วก็ออกไปเลยนะครับกูอ้างไว้ก่อนเดี๋ยวกูแพ้จะได้บอกว่ากูไม่ได้เล่นมานานแล้วนะน้อง เฉยที่ยอมกลับมาเล่นเพราะกาโร่ร่างมารจริงๆอันนี้ตัวแม่งโคตรเท่เลยเฮียมึงดูภาพโค้งข้างหลังกูดิพิ้วไหวเป็นสายลมไหมน้องหลุดดิ ไม่หลุดโอ้โห เฮ้ยทำอะไรครับน้องกูก็ลืมว่าเกมแม่ง end lag ไม่มี มันมีอยู่แต่มันมีน้อยชิบหายเลย end lag แดดเกมนี้เนี่ย เอ้าแล้วทำอะไรเนี่ยเพื่อน ทำอะไรท่านมี end lag ครับเพื่อน เฮ้ย ไม่หลุดอ่อง โอ้โหไม่หลุดจนวินาทีสุดท้าย เอ้าไอ้เหี้ยหลุดไอสัตว์เอ้ย หลุดเหรอเพื่อนเรียบร้อย อืมไม่ได้เล่นนานเดี๋ยวกูยังต่อยได้อยู่วะเฮ้ย ฮ่าฮ่าอืม ไอ้ควายนี่ไงไม่ได้เล่นนานกูบอกแล้วกูไม่ได้เล่นนานจริงไอ้เชี่ย อืมยังได้ สวย หนึ่ง เรียบร้อยทำอะไรครับน้องอืมเออ อ้าวไม่ตาย what the fuck ไม่ตายอ๋อแล้วทำไมไม่บล็อกนี่เพื่อน ชิไม่ไหววะ ตัวแม่งผ้าคลุมแม่งเท่ชิบหายเลย อืมต่อยไม่โดน โอ้บล็อกไม่ทัน reflex สุดไวชลามันไม่เหมือน เอ บี เอ นะครับอืม จริงๆ เอ บี เอ ผมก็ไม่ได้ reflex เร็วหรอกกูแค่คาดเดาไว้ล่วงหน้าเชื่อโคตรไอเซนเอาโหสัตว์ ฮูจะปั๊บอืมแลกดอสุดโหดอ้าวเรียบร้อยสรุปแล้วนะน้อง ถึงกูจะ combo ไม่แข็งแต่กูก็ combo ไปนะเพื่อนอืม อ่า ทำอะไรครับเพื่อน wall combo โกงๆไหนล่ะ wall combo กูไอ้เหี้ย มัน wall combo ไม่ได้แล้วเหรออ่าไม่อะผมน่าจะทำไม่เป็นเอง อย่างที่บอกผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะครับจริงๆมันมีช่วงหนึ่งอะที่ผมติดเกมนี้มากนะตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ อะไรวะเอ่อจักรพรรดิเด็กยังไม่เข้ามาเลยมั้งผมเล่นแต่นี่อะกระบองเหล็กนะครับเพราะว่าตัวมันโคตรมันเลยกระบองเหล็กแต่ตอนนี้ไม่ได้จับแล้วนะครับ คือเล่นไปเล่นมามันก็ขี้เกียจเล่นน่ะ อืม อ่า อ่า อืมอืม ฝันดีครับน้อง
It's an occupational hazard. Jenny. Mac. Davy.
มาเว้ยยังพอสู้ได้อยู่นะครับก็นั่นแหละเกมนี้มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเก่งไปหมดอะนะคนประเภทแบบกูก็น่าจะมีเยอะแยะไอ้เหี้ยนานๆทีมาเล่นอะแต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่นานๆทีมาเล่นแล้วนะครับผมน่าจะเล่นเกมนี้ยาวๆนะเพราะว่าการโล่ร่างมันแม่งสนุกจริงอะแต่คือผมยัง combo มันไม่ค่อยแข็งนะครับผมรู้วิธี combo แหละผมไปฝึกมาแล้วแต่พอไปทำคนจริงมันต่อยไม่ค่อยโดนไอ้เหี้ยผมยังกะ hitbox เกมนี้ไม่ค่อยเป็นนะครับ hitbox มันดีเกินอะมันไม่เหมือน เอ บี เอ นะฮะเออกูชิน hitbox หมาอย่าง เอ บี เอ พอมาเล่น hitbox ดีๆแล้วมันแปลกๆอะกูตายเหี้ย อ่าโดนต่อยข้างหลังอ้าว อ้าวบล็อกอยู่นะทำไมถึงโดนมาเพื่อนอ้าวเรียบร้อย หืมหืมเรียบร้อยไอ้เหี้ย อ่า เรียบร้อยกูต่อยมันไม่โดนหรอวะตะกี้ what the fuck แล้วมึง step อะไรดิเพื่อนเฮ้ย กูไม่โดน อืมหลุด ไม่หลุดกูเปิดโอเคถ้ามีแหลกเอ้ยถ้ามีแหลกด้วยเหรอไม่ใช่ว่าไม่มีเหรอถ้านี่มัน โอ้โหโอ้โหโอ้โหต่อยไม่ทัน เฮ้ยกูไม่มีหลุดนี่หว่าไอสัตว์แย่ละไม่กูจะมาแพ้ตรงนี้ไม่ได้ โอ้กูแพ้ละอ่าอ่าอ่ายังยังยัง เออไอเฮียเอ็นแหลกสุดน้อยนิด เรียบร้อย โอ้โห เฮ้ยอืมอืมกูต่อยไม่โดนอ๋อกูกูต่อยไม่โดนมันเทพ โอ้ตายอันนี้ตายจริง อ๋อยังยังพลาดเหรอเพื่อนพลาดเหรอเพื่อนอ่า อ่ากูก็พลาดเหมือนกันวะน้องกูบอกแล้วกู combo เป็นแต่กู combo ไม่แข็งว่ะน้อง เล็งที่หัวมันจะได้แดดโดนนะครับเออเชี่ย เพื่องสวย อืมอืม อ้าโอ้ยเหี่ยวเลยกูไอ้สัส โอ้โหตายว่ะจีจีครับ ยังไอ้เหี้ยมีหลุดพอดี อืมโดน เฮ้อ ฮ่าโอ้โหไม่โดนนี่ไงถ้าไม่มีเอ็นแหลกจริงด้วยตะกี้ผมน่าจะลืมบล็อกถึงโดนเขาต่อย หืมต่อยโดน กูไม่ยอมอ่ะกูบอกเลย กูไม่ยอมกูบอกเลยอย่างน้อยๆกูก็ต้องเอามึงไปชีวิตหนึ่งก่อนวะเพื่อนไอ้ไม่ถึงไอ้สัตว์เดี๋ยวกูตายไอ้เหี้ยไอ้แหลกแดดเกมนี้ยิ่งแปลกๆอยู่บางทีก็ต่อยได้บางทีก็ต่อยไม่ได้เรียบร้อยหนึ่งชีวิต เข้ามาเลยไอ้น้อง โอเคจีจีครับ ไอ้สัตว์ มาครับแมตช์ที่สามแมตช์ที่แล้วแพ้นะโอ้ยอย่างน้อยก็ไม่โดนสองศูนย์ไว้ไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็หนึ่งหนึ่งอ่ะไอ้สัตว์เอออย่างที่บอกผมไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วนะครับคือหยุดเล่นมันไปประมาณ สองสาม เดือนเลยมั้งอันนี้เพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ยเพิ่งกลับมาเล่นได้วันเดียว <laughs> กูกลับมาเพื่อกาโร่ร่างมารโดยเฉพาะเลยน้อง ผมคงต้องใช้เวลาฝึกอีกนานเลยจนกว่าผมจะ combo แข็งอ่ะคือตอนนี้ผม combo เป็นเนี่ยมัน combo ไม่แข็งนะฮะผมกะ hitbox เกมนี้ไม่เป็นนะครับ โอเค เสียหลุดเหรอเพื่อนฮะก็ต่อยกูโดนเรียบร้อยทำอะไรครับน้องอืมเพื่อ เพื่อเป็นไงไอ้เฮียกูว่าไม่ได้แล้วว่ะโอ้โหลิ้น จะบอกว่าไม่ใช่ละ ไอ้เฮีย อืมแต่ท่านี้ combo ง่าย เห็นไหม combo ง่ายกะระยะพลาดนะครับ ไม่ฝึกมาคือถ้าเตะตรงหัวมันจะ dash ทันแน่นอนอ่ะอืม อืม เออ The fuck? โอ้โหไม่โดนไอ้เหี้ยเอ้ย ทำอะไรครับเพื่อน คนนี้ปิงนะครับ อืมมีหลุด หลุดได้เร็วแท้เอาเรียบร้อย เออตาย หูจะปั๊บ เรียบร้อยฝันดีครับน้อง ฮ่าฮ่าเฮือ เอาเถอะอย่างน้อยผมก็เริ่มชินแดดเกมมันแล้วอ่ะอย่างน้อยๆอ่ะนะ อืมไม่โดน อืมชินแดดป่ะไอสัตว์ต่อยคนละทิศคนละทางเลยเทป เพื่อนจะทำอะไรเพื่อนอ่านออก อืม อืม เออโดนสักที เออต่อได้สักทีเออสวยๆ เออเฮียไอ้ควายคอมโบในรอบหลายสิบปีคุยสัตว์ เออโอ้โหไอ้ ว้าย ว้าว ว้าสุดยอดมากเพื่อนมึงเป็นใครเนี่ยเฮีย โอ้โหมันหลุดอยู่กับที่ด้วยนะสุดยอดมากไอ้สัส อืม เออ เออฝันดีครับน้อง เออ เฮ้ย เอาอะไรทำเฮียเลย มึงกำลังสู้กับเฮียเลยเพื่อน โอ้แล้วกูก็ทำเฮียเลยกูเนี่ย โอ้ เออ ตายได้แล้วไอ้เฮีย สาธุสตาร์บัคผมว่าผมจำได้แล้วว่ะทำไมผมถึงเลิกเล่นเกมนี้ไปนะครับมันเป็นเพราะว่า ping นี่เองเออผู้เล่น ping เกมนี้มันเยอะมากนะครับคือเขาไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าคนบ้านเดียวกันกับผมหรือเปล่านะทำไมเขาถึงได้แหลกขนาดนั้นนะครับแต่ช่างมันเถอะไอ้เชี่ยอย่างน้อยเขาก็ไม่ได้โปรวะตัวอะไรวะน่ะอ๋อโซนิกโซนิกใช่ปะโซนิกหรืออะตอมโซนิกโอเค อ่าปาระเบิด ทำไมผมต่อยไม่โดนเมื่อกี้อ๋อ เรียบร้อย อืมหลุดทำไมดิเพื่อน คนนี้เล่นไม่เป็นนะครับอย่างน้อยๆนะมั้งนะไอ้เหี้ยกูเดาไปก่อน เอ้าทำไมมันออกเร็วยังวะ โอ้โหแดดโดนหลังทำไมกูไม่กระเด็นฮึมหลุดทันทีต่อยไม่โดนไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่สวย อืม เออ เออ อึ๊บ เออ เออโอ้โหตะกี้ถ้าเตะโดนนะ อัดกำแพงโหดๆไอ้เหี้ยไม่อยากจะโม้เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่เข้าใจทำไมเกมนี้คนเขาถึงด่า wall combo วะ ผมว่ามันก็น่าจะเรื่องปกตินะแต่คือกูเจอตลอดเลยเวลาโดน wall combo หรือว่ามีหรือว่าผมทำ wall combo ก็ตามอะนะ อืม โดนด่าตลอดเลยว่ามึง wall combo ทำไมแล้วกูเตะไม่โดนสักทีเดี๋ยวเฮ้ย ตั้งใจเล่นก่อนนะครับกู combo พลาดไปหลายรอบไปเนี่ยโอ้โหเฮีย หลุด ในสุดก็ต่อยโดนสวย เฮ้ย เฮ้ย เล็งไปไหนของกูเนี่ยเทปไอ้เหี้ย เอ้าเรียบร้อยรอบนี้หลุดอืมหลุดสวย เฮ้ยเอาเอา เออมันไม่มีแหลกเลยเอ้ย เฮ้ยอืมไปไม่โดน ฮึบ เออเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไมกูใช้ไม่โดนเลยวะไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้วน้องฮัลโหลกูแค่อยากจะ combo ขอร้อง เฮ้ย พุทธหนอพองหนอพุทธหนอพองหนอ เฮ้ยเอ้ยเรียบร้อย ฮึบอืมตายสักทีว้าวก็จะตายกูเฮ้ยเออเออ ใจเย็นร่างงานของฉันทำอะไรดิเพื่อน อืมจะตะโกนไม่ได้นะเทป คนแถวบ้านยิ่งรำคาญเราอยู่จริงไม่มีหรอก เตะโดนเลยโว้ยเชี่ย ความหวังอยู่ท่าหนึ่งความหวังอยู่ท่าหนึ่ง เออสุดยอดมากกูจะเตะยังไงให้โดนเนี่ยไอสัตว์ตัวมันไม่แดไปข้างหน้าผมต้องเตะยังไงวะเนี่ย ฮัลโหลใครก็ได้เม้นบอกกูทีกูอยากเอาไปฝึกไอสัตว์ โอ้ โอ้โหมึงต่อยกูโง่อย่างนี้เลยเหรอฮะเพื่อนนะฮะไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วนะ มา จอเนี่ย ไม่โดนไอสัตว์พอ combo ได้กูก็แดดไม่โดนอีกไอ้เหี้ยเอ้ยผมมีโหมดอะผมฆ่าเขาได้นะถ้าผมต่อยเขาโดนอะ โอ้ ถ้ากู combo เขาได้ด้วยดิไม่ใช่ต่อยเขาโดนไอสัตว์กูต่อยโดนเนี่ยกู combo ไม่ได้เลยเนี่ย เนี่ยมา ฮึ่งมันหลุดต่อยไม่หลุดกูไม่โดนอยู่ดีอ่ะไอสัตว์ไปกระทืบที่เดิมไอ้เหี้ยอย่างท้อเลยวะ เฮ้ยมาแล้วอีกรอบหนึ่ง มารอบนี้แหละ อ้า อ้าวไม่ถึงอีกแล้ว เฮ้ยมา อ้า กูโมไม่คูดาวให้กูอีกไอสัตว์แล้วทำไมกูไม่โหมดเทปมันได้โหมดแล้วบ้างเนี่ยไอชิบหายโหมดมันยังโกงอยู่ไอ้เหี้ย โอ้โหละ เริ่มหนีกูละอืมกูน่ะคอมโบไม่โดนเลยเพื่อนกูทำได้แค่ต่อยมึงมึงจะกลัวทำไมวะ นี่ไง มาอืมไม่โดน มาไอ้เหี้ยอืม อ่ามันมีหลุดไอ้สัตว์โอ้โหรีเฟก ไม่โดนโอ้โหชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
โอเค หลังจากที่เขาเปิดโหมดเนี่ยเขาก็ทำอะไรผมไม่ได้เลยนะฮะ แล้วผมเองก็ทำอะไรเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับ เพราะงั้นผมขอตัดช่วงที่เขาโหมดทิ้งไปเลยแล้วกันนะฮะ เพราะมันเสียเวลานะ
ผมจำได้ว่าหมดโอเคหมดหมด อืม มาอีกรอบหนึ่งอืม เออเหี้ยกูเหนื่อยวะ มาอีกรอบหนึ่ง เฮ้ยเออ เออมา อืม โอ้โหกูลืมไอสัตว์มันต้องกดไอ้มันต้องกดหนึ่งอีกรอบโอ้ย โอ้ยเหี้ยพี่สตาร์บัคช่วยด้วยมาอีกรอบหนึ่งเออ เออ อ่าไม่โดนอีกโอ้ยไอ้เหี้ยมาอีกรอบหนึ่งไอ้สัตว์ ว้า ออกเกมเลยเหี้ยขอบคุณมากขอบคุณมาก ขอบคุณมากเพื่อนกูขอบคุณมากมาก โอ้ยกูจะตายเหี้ย โอเคฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับกาโร่ร่างวืดนะนะไอ้เชี่ยจริงๆตัวเชี่ยเนี่ยมัน combo โกงมากเลยนะครับมันโกงจริงนะ combo มันแต่ผมวืดไม่หยุดเลยสัตว์เอ้ยเพราะงั้นผมขอให้คำมั่นสัญญากับพวกคุณนะฮะว่าคลิปหน้าเนี่ยกูจะกลายเป็นหนึ่งเดียวกาโร่ให้ได้ไอ้สัตว์ก็นั่นแหละผมขอเวลาไปฝึกใหม่ก่อนนะครับกูจะฝึกจนกูเข้าเส้นไหนเชี่ยเล่นจนมันจะเข้าเส้นไหนไอ้สัตว์เอ้ยก็นั่นแหละเดี๋ยวมาเจอคลิปหน้าแล้วกันนะผมขอเวลาไปฝึกก่อนแล้วกันนะผมบาย